สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์จะพาทุกๆท่าน ไปชมผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยที่มีความสวยงามโดดเด่น เป็นที่สุดของหัตถกรรม และมีเพียงแห่งเดียวในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นั่นก็คือ เครื่องเงินหรือประเกือมนั่นเองค่ะ เครื่องเงินหรือประเกือมนี้นะคะ มีแหล่งผลิตอยู่ที่อำเภอขวาวสินนรินทร์ค่ะ เป็นแหล่งผลิตเครื่องเงินที่ใหญ่ที่สุด และเป็นเพียงแห่งเดียวในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งความเป็นมาจะเป็นอย่างไร จะมีความสวยงามขนาดไหน ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาอยู่กันที่แหล่งเรียนรู้เครื่องเงินอำเภอขวาวสินนรินทร์ที่บ้านลุงป่วนเจียวทองครูภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านเครื่องเงินจังหวัดสุรินทร์ค่ะ การทำประเกือมที่อำเภอขวาวสินนรินทร์มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน โดยกลุ่มช่างเงินช่างทองได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่ปัจจุบันคืออำเภอขวาวสินนรินทร์ค่ะ และได้ถ่ายทอดทักษะการทำประเกือมให้แก่ลูกหลาน และพัฒนาลวดลายมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งชุมชนที่ยังมีการทำเครื่องเงินอยู่ คือบ้านโชค บ้านสะดอ และบ้านขวาวสินนรินทร์โดยลุงป่วนเจียวทองครูภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านเครื่องเงิน เป็นผู้ได้รับการยกย่องและมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ถ่ายทอดงานช่างหัตถกรรมเครื่องเงินมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ประเกือมเป็นภาษาเขมรถิ่นไทย หมายถึง ปะคำ เป็นคำเรียกเม็ดเงิน นำมาร้อยเรียงเป็นเครื่องประดับ ขั้นตอนการทำประเกือมเริ่มจาก นำเม็ดเงินมาหลอม หล่อเป็นแท่ง ตีและรีดให้เป็นแผ่นบาง ตัดตามรูปแบบ เชื่อมให้เป็นเม็ด ตีขึ้นรูปและปิดปากประคำ อัดชันและกดลายให้สวยงามตามต้องการ เจาะรูสำหรับร้อยประคำ ร้อยประคำตามรูปแบบที่ต้องการ ปัจจุบันประเกือมสุรินทร์ได้รับการประกาศขึ้นบัญชีเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปี พ.ศ. 2556 โดยผู้ที่สนใจสามารถมาเยี่ยมชมและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องเงินได้ทุกวัน ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปอำเภอขวาวสินนรินทร์และตลาดผ้าไหมหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ทุกวันเสาร์ค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาวัฒนธรรม ด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมไทย และภาคภูมิใจในมรดกภูมิปัญญาของเรานะคะ